นี่คือเครื่องดูดฝุ่นที่สามารถแปลงร่างได้นะครับ Jimmy HW10 มันเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบ 3 in 1 ถูพื้นก็ได้ ดูดฝุ่นก็ได้ ดูดไรฝุ่นก็ได้นะครับ เครื่องเดียวอ่ะคือจบอ่ะครับ ก็วันนี้ของที่ผมจะพามารีวิวนะครับก็จะเป็นตัว Jimmy HW10 นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก่อนหน้าผมเคยรีวิวตัวที่เป็น HW9 ไปแล้วนะครับตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่แบบสามารถถูพื้นดูดฝุ่นอะไรต่างๆได้แบบ 2 in 1 นะครับแต่ว่าเครื่องนี้มันเจ๋งกว่ามันเป็นอย่างกับ 3 in 1 แล้วก็สามารถแยกแปลงร่างออกมาได้นี่คือเครื่อง1เครื่องที่เขาให้มานะครับอันเนี้ยทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีวางขายวางจำหน่ายเยอะใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบหัวแปรงลูกกลิ้งในส่วนของโซนตรงนี้นะครับที่มันสามารถฉีดน้ำแล้วก็สามารถถูพื้นได้แต่ว่าเจ้าเครื่อง Jimmy ตัวนี้มันอารมณ์แบบคล้ายๆเหมือนกับ Transformer ครับคือสามารถแปลงร่างสามารถแยกส่วนสามารถนำเข้ามาประกบอะไรต่างๆได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับคือแบบตัวนี้มันจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะขอไล่ไปทีละสัตว์ทีละส่วนทีละสัตว์ทีละส่วนละกันนะครับส่วนด้านบนตรงนี้นะครับมันจะเป็นชุดมอเตอร์แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ที่เอาไว้สำหรับการดูดฝุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้เราสามารถแยกออกมาได้โดยการกดปุ่มตัวนี้ครับกดออกมาปั๊บดึง นี่มันจะกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบพกพาหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายนะครับตัวนี้เราก็แค่กด ทำงานแล้วครับสามารถปรับได้2ระดับนะครับก็ อันนี้แรงสุด แล้วก็อันนี้เป็นโหมด Eco นะครับ ซึ่งทั้ง2โหมดเนี่ยก็จะมีระยะเวลาการใช้งานแบตเตอรี่ที่แตกต่างกัน Eco Mode เนี่ยใช้งานได้ที่ 80 นาทีนะครับแล้วก็ตัว Turbo นะครับจะใช้งานได้ที่ 30 นาทีด้วยกันซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็คือเครื่องดูดฝุ่นทั่วๆไปนั่นแหละครับสามารถถอดมาทำความสะอาดถอดมาล้างอะไรต่างๆได้ชุดมอเตอร์จะอยู่ในส่วนของโซนตรงนี้แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมแบตเตอรี่ถอดเปลี่ยนได้ครับเราสามารถกดปุ่มตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาตัวนี้ได้นะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมนะครับ7ก้อนด้วยกันเป็นความจุ 3,800 มิลลิแอมป์7ก้อนนะครับทำให้สามารถดูดทำความสะอาดอะไรต่างๆเนี่ยได้ทรงพลังมากแล้วก็แบตเตอรี่คือถ้าคุณแบบก้อนเดียวทำความสะอาดบ้านได้ไม่หมดใช่ไหม30 นาทีน้อยเกินไปไปซื้อแบตเพิ่มอีกสัก1ก้อนเนี่ยก็ได้ตั้ง1ชั่วโมงแล้วแค่นี้ก็เรียกว่าเหลือเฟือนะครับหรือว่าถ้าสมมุติเปิดโหมด Eco ก็ทำความสะอาดบ้านได้ทั้งหลังแบบสบายๆด้านหลังตัวนี้เขามีหน้าจอ OLCD ด้วยนะครับพร้อมกับตัวปุ่มที่สามารถเปิดปิดเสียงได้ตัวเครื่องดูดฝุ่นเขาจะมีเสียงสั่งงานเป็นภาษาอังกฤษจะบอกว่าควรตอนนี้ต้องล้างน้ำแล้วตอนนี้ต้องดูดฝุ่นอะไรต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะครับก็ถ้าเปิดดู นี่ก็จะมีขึ้นโหมด Eco พร้อมกับระดับแรงดูดอะไรต่างๆปรับอีกหนึ่งโหมด เห็นไหม ก็จะมีหน้าจอที่เรียกว่ามันจะแสดงสถานะในการใช้งานแล้วก็ตอนใช้แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับว่าตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะไรต่างๆนะครับส่วนตรงนี้เนี่ย เอาฟังก์ชันตัวนี้ก่อนนะครับ การดูดเขาจะมีหัวแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ทั้งหมด 3 หัวด้วยกันนี่ครับก็จะเป็นหัว 3 หัวนะครับ ซึ่งหัวแต่ละหัวเนี่ยก็จะหน้าที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวแปรงตัวเล็กๆเนี่ยก็จะเอาไว้ดูดพวกตามทรงตามซอกอะไรต่างๆ คุณสามารถรูดแปรงเก็บแล้วก็ใช้แค่การดูดอย่างเดียวได้ ไปดูดตามซอกเบาะรถยนต์ตามซอกโซฟาหรือว่าตามซอกอะไรต่างๆที่มันเป็นพรมเนี่ยก็ดึงแปรงลงมา ก็สามารถดูดถูทำความสะอาดได้นะครับ อันนี้คือ 1 หัวที่ให้มา ส่วนหัวที่2ครับก็จะเป็นหัวที่ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นครับ คุณสามารถดูดได้เหมือนกันเลย ดูดตามพรมตามซอกอะไรต่างๆ ให้มันได้แบบรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือหัวที่2นี่เขาจะมีแปรงแบบเอาไว้ช่วยถูดึงฝุ่นออกมานะครับ หัวที่3ครับ เครื่องนี้สามารถแปลงเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นได้ นี่ก็ใช้หัวตัวนี้แทนนะครับ คุณก็สามารถดูดไรฝุ่นกำจัดไรฝุ่นต่างๆ ได้ก็ตัวนี้มันก็จะมีแปรงที่เอาไว้ตีนะครับ ซึ่งตัวแปรงเนี่ยเขาก็จะมีฝั่งที่มันเป็นแบบยางซิลิโคนแผ่นนะครับที่ไว้ตีเพื่อให้ฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมา แล้วก็ตัวแปรงที่มันจะช่วยปัดดึงพวกฝุ่นที่มันอยู่ในซอกผ้าอะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวสำหรับการดูดไรฝุ่น เซตนี้ดึงออกไปใช้งานแยกได้นะถ้าคุณไม่ต้องการเครื่องใหญ่หรือว่าไม่ต้องการถูพื้นนั่นเองครับส่วนต่อมานะครับจะเป็นชุดใหญ่และจะเป็นชุดที่เอาไว้สำหรับการถูพื้นดูดฝุ่นพื้นหรือแม้แต่กระทั่งดูดฝุ่นบนพรมเครื่องนี้สามารถจัดการได้ทั้งหมดเลยนะครับโดยให้เรานำไอ้ตัวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้เนี่ยเข้ามาใส่ตัวเครื่องนะครับก็คือเสียบเข้าไปอย่างนี้ เนี่ยแล้วก็กดเข้าไปให้มันตรงร่องแค่นี้เลยนะครับมันก็สามารถทำงานได้การ control เราไม่ต้องมา control ในส่วนของตัวนี้แล้วนะเขาจะมีชุด control ด้านบนแยกนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องอะไรต่างๆปุ่มฉีดน้ำสามารถสั่งฉีดน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนด้ามต่อตัวนี้เขามีหัวสำหรับการต่อมาให้อีกนะครับก็ตัวนี้เราสามารถต่อหัวเก็บหัวหรืออะไรต่างๆเอาไว้ใช้งานได้นะครับนี่ก็ถอดออกมาแล้วก็ดันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีฟังก์ชันกิมมิคอีก1จุดด้วยกันหรือจะพับเก็บลงไปก็ทำได้นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวขาต่อด้านล่างครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแท้งสำหรับการเก็บน้ำสกปรกนะครับเวลาเราถูอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราฉีดน้ำออกไปมันก็มีน้ำสกปรกขึ้นมามันจะมาเก็บคราบสกปรกเอาไว้ในส่วนของตรงนี้เราสามารถถอดทำความสะอาดได้นะครับโดยการกดปุ่มตรงนี้นี่กดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาครับ เราก็จะเห็นกับตัวแท้งน้ำที่เอาไว้เก็บในเรื่องของน้ำสกปรกน้ำดำน้ำอะไรต่างๆก็จะมีตัวฟิลเตอร์ตัวกรองนะครับเนี่ยสามารถถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ในส่วนตัวนี้คุณก็แค่แกะแล้วก็ดึงออกมาตรงๆครับขาตัวนี้จะเป็นตัวเช็คสำหรับว่าน้ำสกปรกมันเต็มแท้งหรือยังแล้วก็ด้านล่างก็จะมีตะแกรงอะไรต่างๆตัวนี้นะครับสามารถถอดออกมาล้างได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ดึงตรงๆนี่เอาไปล้างทำความสะอาดเพราะว่าเวลาถูอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งสกปรกมันก็จะมีเยอะมากนะครับพอล้างทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็แค่ประกอบกลับเข้าไปซึ่งประกอบง่ายมากครับ หลังจากประกอบเสร็จนะครับ เราก็นำใส่กลับเข้าแท่นที่เดิมแค่นี้เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของถังน้ำเสียนะครับ ส่วนน้ำดีครับ ตอนแรกผมงง เราเติมน้ำดีตรงไหน เพราะว่าตัว jimmy ตัวเวอร์ชันเก่าที่ผมใช้งานอยู่เนี่ย มันจะอยู่ถังด้านข้างด้านหลังใช่ไหมแต่เขาจะมาอยู่ในหัวตัวนี้ครับ ตัวหัวตัวนี้เนี่ยจะเป็นชุดสำหรับการถูพื้นดูดฝุ่นทำความสะอาดหลากหลายอย่าง การเติมน้ำเขาจะมีจุกยางตัวนี้นะครับ คุณก็สามารถดึงปึ๊บแล้วก็เติมน้ำเปล่าให้เต็มได้นะครับ หรือถ้าสมมุติคุณอยากใช้น้ำยาถูพื้น อย่างเช่นพวกสกอต อันนี้ผมบอกนิดนึงนะครับ ใช้น้ำยาที่มันเป็นด่าง อย่าใช้น้ำยาที่มันเป็นกรดนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไปกัดยางอะไรต่างๆ เสียหายได้ ให้ใช้น้ำแบบคล้ายๆเหมือนคล้ายน้ำสบู่ น้ำยาถูพื้นกลิ่นหอมๆบางๆ แต่พวกเดตตอนอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดการกัดซีลยางและเสียได้นะครับ ก็ตัวนี้เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาเติมให้เต็ม ความจุเนี่ยอยู่ที่ 480 มิลลิลิตร ถูบ้านทั้งหลังได้แบบสบายๆ การฉีดน้ำก็จะมีหัวอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้ามันเกิดตันเกิดเสียหายเนี่ย เราสามารถดึงเอาไปทำความสะอาดได้ แท้งน้ำตัวนี้ก็ดึงเอาไปเติมข้างนอกได้นะ อันนี้ผมลืมบอกเมื่อกี้ ถ้าแบบจะยกไปทั้งเครื่องไม่สะดวก คุณดึงออกมาเลยฟึบก็จะเป็นเครื่องสำหรับการเอาไปเติมน้ำเป็นถังสำหรับเติมน้ำแล้วก็โซนด้านหน้าตัวนี้ครับจะเป็นการเปลี่ยนหัวลูกกลิ้ง หัวลูกกลิ้งมีมาให้2หัวอีกในกล่อง ดึงออกมายังไง กดปุ่มสีเทาตรงนี้แล้วก็ดึง นี่ก็จะเป็นหัวนะครับที่เขาเอาไปบังคับรีดน้ำทำความสะอาด ตัวนี้มันมีความเจ๋งตรงที่แบบเวลาเราไปถูพื้นดูดฝุ่นเจอขนแมวเจอขนสัตว์หรือว่าเจอผมโดยเฉพาะผมผู้หญิงเนี่ยก็จะมีการพันใช่ไหมเขามีใบคัตเตอร์ในตัวนี้เพื่อให้ตัดทำความสะอาดได้ที่อันนี้คือแบบเจ๋งมากนะครับหัวลูกกลิ้งเขามีมาให้2หัวนี่คือ1หัวที่ติดเครื่องแล้วก็อันนี้1หัวที่แถมมาให้ภายในกล่องจะใช้งานแยกกันนะครับ ตัวหัวลูกกลิ้งสีขาวเนี่ยเอาไว้สำหรับดูดพื้นดูดฝุ่นอะไรต่างๆให้สะอาดนะครับก็ถูดูดพร้อมกันทั้งหมดนะครับผมซึ่งตัวนี้เราสามารถดึงถอดตรงนี้ออกมาได้ครับก็แค่ดึงออกมาด้านข้างตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้แล้วด้านในก็จะเป็นมอเตอร์แบบ brushless motor นะครับตัวนี้ห้ามโดนน้ำนะครับสำหรับในส่วนของตัวมอเตอร์ตัวนี้ถ้าคุณจะทำความสะอาดเนี่ยให้ถอดตัวนี้ไปทำความสะอาดด้านนอกล้างน้ำอะไรให้สะอาดด้านในห้ามเปียกน้ำเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้มันห้ามโดนน้ำนะครับอันนี้คือข้อควรระวังหนึ่งอย่างทำความสะอาดอะไรต่างๆให้เสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่แต่จริงๆตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องถอดออกไปล้างเพราะอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับส่วนหัวตัวนี้ครับที่เขามีมาให้หัวตัวนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับการดูดพรมนะครับถ้าบ้านใครมีพรมอะไรต่างๆเนี่ยแล้วต้องการทำความสะอาดพรมนะครับคุณก็เปลี่ยนเอาใส่หัวนี้เข้าไปแทนครับปึ๊บคุณก็สามารถทำความสะอาดพรมได้โดยที่เวลาคุณไปดูดเนี่ยก็อย่าไปกดฟังก์ชันที่มันฉีดน้ำออกมามันก็จะทำความสะอาดพรมอะไรต่างๆได้อันนี้คือข้อเด็ดครับแต่ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมมากๆเพราะว่าถ้าสมมติเวลาเราไปถูไปอะไรต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราเอามาเก็บใส่แท่นมันก็จะมีกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นอับมากๆเพราะว่าเครื่องมันไม่แห้งใช่ไหมแต่ตัวนี้มันมีฟังก์ชันเด็ดครับเปลี่ยนหัวกลับไปให้เป็นหัวแบบถูพื้นนะครับ และถ้าสมมติเราดูดีๆนะครับ คุณจะเห็นรูตัวนี้ 2 รู เห็นรูไหมครับ ตัวนี้เนี่ยแหละ มันจะมีการปล่อยลมร้อน ปล่อยลมมีพัดลมจิ๋วๆเป่าออกมานะเพื่อช่วยเป่าให้ลูกกลิ้งตัวนี้แห้งครับ โดยฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยมันจะใช้งานก็ต่อเมื่อคุณเอาไปเสียบที่แท่นชาร์จนะครับ ตัวแท่นชาร์จพอเสียบเข้าไปปุ๊บมันจะ detect ว่าตัวนี้เปียกน้ำอยู่ แล้วมันก็จะเป่าพัดลมมาครับแล้วก็ทำตัวนี้ให้มันหมุนแบบเบาๆ เพื่อให้มันแห้งทำความสะอาดภายในตัว สามารถล้างได้โดยแค่เราเอาไปเสียบกับตัวแท่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นแท่นของเขานะครับ ก็เอาไปวางปุ๊บคุณก็กดมันจะมีฟังก์ชันทำความสะอาดตัวมันเอง แล้วก็เป่าให้แห้ง ดังนั้นหมายความว่าคุณใช้ตัวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องแกะถอดออกไปล้างทำความสะอาดทำอะไรต่างๆ เพื่อให้มันกลิ่นหายเหม็นนะครับ ก็คือใช้กับเครื่องตัวนี้ 3 in 1 ล้างถูดูดทำความสะอาดภายในตัวคือจบประกอบเสร็จ ใช้งานเสร็จ คุณเอาไปเก็บใส่แท่นอย่างนี้ครับ นี่เอาไปวางใส่แท่น
Start charging.
ฟับ
Please clean dirty water tank to avoid odor.
ลีน นี่เขาบอกว่าใส่เข้าไปในแท่นเสร็จปุ๊บนะครับ ตอนนี้มันกำลังชาร์จแบตเตอรี่ แต่สิ่งหนึ่งที่ก่อนที่จะเริ่มทำความสะอาดเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาถังน้ำตัวนี้นะครับ ไปเททิ้งทำความสะอาดให้เสร็จ เติมน้ำสะอาดให้เต็มแล้วกลับมาใส่ใช้งาน และเดี๋ยวเขาจะเริ่มทำความสะอาดในส่วนของตัวแปรงตัวนี้นะครับ ส่วนแปรงที่เหลือที่มีเนี่ยเขาก็จะมีช่องจัดเก็บอยู่ทางด้านข้างตรงนี้ครับ คุณก็ใส่จัดเก็บเข้าไปฟ้าบด้านข้างส่วนหัวอื่นๆ ก็มีช่องสำหรับการวางของนะครับ แล้วก็แม่งมีทีเด็ดอีกหนึ่งอย่างนี่มันคือแปรงไว้ทำความสะอาดครับ เวลาเราแบบดูดฝุ่นดูดอะไรต่างๆ ก็จะมีสิ่งสกปรกอะไรต่างๆ เยอะแยะใช่ไหมคุณก็สามารถถอดตัวนี้ออกมาครับ เปิดฝาปั๊บเอาไปล้างครับ เหมือนล้างที่ล้างขวดนมเด็กอ่ะบางทีมันมีพวก เส้นผมมันหลงเหลือคุณก็ล้างทำความสะอาดในส่วนโซนตรงนี้ได้ และมันก็มีมีดสำหรับเอาไว้ตัดครับ นี่ดึงออกมาปั๊บไว้ตัดเส้นผมเศษที่หลงเหลือนะครับ หรือว่านี่เอาไว้ทำความสะอาดในส่วนของตัวแบบเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแทนที่จะใช้เล็บจิกอะไรต่างๆ ก็มีมาให้ อันนี้เรียกว่าค่อนข้างครบครันนะครับ มีมาให้ครบทุกอย่างเลย พูดไปเยอะ เดี๋ยวไปลองใช้งานทำความสะอาดจริงๆกันดีกว่า ลองถูพื้น ลองถูบ้าน แล้วลองดูฝุ่นปริมาณที่ได้รับมันจะสะอาดแค่ไหนไปดูกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ฟังก์ชันการดูดกับถูพร้อมกันก่อนนะฮะสำหรับเครื่องตัวนี้ก็ใช้งานไม่ยากเติมน้ำมาเมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยผมใส่ตัวน้ำยา 3M สกอตเข้าไปนิดหน่อยนะครับให้ทำความสะอาดแล้วก็รู้สึกหอมมากขึ้น ก็ดึงออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดบริเวณนี้กันนะครับ อย่างในส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะมีคราบดำๆอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูว่าคราบดำๆเนี่ยมันจะออกไหมแล้วถ้าสมมติผมเราลองซอสเอาแม็กกี้เอาน้ำปลาเอาโค้กอะไรต่างๆเนี่ยมันจะออกหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยตรงนี้นะครับก็จะมีพวกคราบดำๆอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองถูดูดฉีดน้ำครับ แล้วลองดูดไป โหทีเดียวออกเลยอ่ะ โห คราบดำๆตรงนี้เมื่อกี้คือแบบออกหมดเลยมันไม่ใช่คราบที่ผมเพิ่งทำนะมันเป็นคราบที่ผมใช้งานภายในบ้านแล้วก็มีนี่แหละครับก็เรียกว่าออกสะอาดหมดจด เห็นไปแล้วถูพื้นถูอะไรต่างๆมันถูได้อยู่แล้วนะครับแน่นอนเครื่องถูพื้นมันต้องควรถูได้แต่ถ้าสมมุติเจอพวกคราบสกปรกอย่างเช่นถ้าสมมติผมต้องไปถูในครัวแบบว่าแบบวันไหนผมไม่ได้ตั้งใจอุ้ยซอสหกโอ้โหซอสอย่าเยิ้มนะครับอันเนี้ยมันก็มีเหตุการณ์เป็นไปได้ใช่ไหมห้องครัวห้องอาหารหรือแม้แต่กระทั่งอย่างซีอิ๊วทาคุมิอย่างนี้เกิดหก โหไอพวกคราบซอสอย่างเงี้ยเนี่ยแหละตัวสกปรกแล้วก็ตัวที่แบบคราบฝังแน่นมากถูอะไรต่างๆเนี่ยมันจะถูได้ยากมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไอตัว Jimmy HW10 ตัวนี้กันนะครับว่ามันสามารถทำความสะอาดได้ไหมเพราะว่าเอาตรงๆเลยตัวกำลังมอเตอร์แรงของเขาเนี่ยเยอะมาก400 วัตต์เลยนะครับผมมองว่าคราบแค่นี้ชิวๆไป รอบเดียวปืดเดียวคือจบอย่างเมื่อกี้คือถ้าสมมติแค่3ปืดให้มันเก็บรายละเอียดครบก็คือสะอาดเลยนะครับพวกคราบซอสคราบแม็กกี้คราบอะไรต่างๆเนี่ยออกมาหมดแล้วมันก็จะมาอยู่ในท่อตัวนี้เนี่ยคือถ้าสมมติมองเข้าไปในท่อปุ๊บก็จะเห็นเลยที่มันเป็นซอสสีแดงๆซอสมะเขือเทศมันก็จะไปรวมอยู่ในน้ำสกปรกนะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ซอสมันยังดูเบเบไปนะครับพวกเศษขนมเศษอะไรต่างๆมันก็ดูดได้นะเดี๋ยวมาลองพวกเศษขนมดีกว่าออกจริงเปล่า ดูดออกหมดเลยเศษขนมนะครับใครที่แบบชอบกินเลอะเทอะกินละหกกินอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปหยิบไม้กงไม้กวาดมาอะไรให้แบบต้องกวาดต้องถูอะไรนะครับอันนี้ก็ชักเครื่องออกมาดูดปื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 ดจบได้ทั้งถูได้ทั้งดูดนะครับทำความสะอาดในทีเดียวก็พวกคราบมันๆอะไรต่างๆมันก็ออกหมดด้วยซึ่งอันนี้มันใช้งานสะอาดแล้วก็สะดวกมากๆนะครับและที่สำคัญเลยนะครับไอ้เครื่อง HW10 เนี่ยตัวนี้มันมีฟังก์ชันที่แบบผมชอบมากกว่ารุ่นเก่าของ jimmy นะครับเพราะ jimmy ตัวก่อนหน้าผมก็ยังใช้งานอยู่นะครับคือเขาทำความสะอาดตัวเองพร้อมกับเป่าพัดลมได้นะครับตัวตรงนี้เขาจะมีปุ่มพิเศษนะครับที่สามารถฉีดล้างทำความสะอาดตัวเครื่องได้เมื่อกี้เราก็ไปทั้งคราบซอสคราบอะไรต่างๆเยอะแล้วใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราเอาไปลองเสียบแท่นแล้วลองทำความสะอาดตัวมันเองดูครับว่าเป็นยังไงครับก็เริ่มแรกเอาไปใส่ที่แท่นนะครับ เสียบชาร์จแบตเตอรี่ให้เรียบร้อย
Please clean dirty water To avoid odor.
ตัวเครื่องนะครับเขาจะบอกว่าอันดับแรกให้เราทำความสะอาดในส่วนของตัวแท้งสกปรกนะครับให้เอาออกไปทำความสะอาดครับชักออกมาครับปึ๊บ นี่คือคราบที่เมื่อกี้เราดูดคราบซอสคราบซีอิ๊วคราบอะไรต่างๆแล้วก็น้ำสกปรกที่มันหลุดออกมานะครับตัวแท้งน้ำตัวนี้ก็ให้เอาไปเติมน้ำเพื่อให้มันเพียงพอต่อการทำความสะอาดนะครับเราถอดแค่2ตัวนี้ครับเพื่อเอาไป maintenance ดูแลก็คือเติมน้ำกับทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราเอามาติดตั้งกลับแล้วเดี๋ยวมาลองฟังก์ชันทำความสะอาดดูครับ ก็หลังจากเติมน้ำกับทำความสะอาดในตัวแท้งสกปรกแล้วนะครับกดปุ่มด้านบนครับค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็ปล่อย จะเห็นว่าเขาจะฉีดน้ำครับแล้วก็ตัวลูกกลิ้งเนี่ยมันก็จะหมุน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 ทันทีนะครับซึ่งตัวนี้เขาจะเติมน้ำเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวนี้มันจะไปเสียดสีกับตัวแท่นชาร์จนะครับเพื่อเป็นการทำความสะอาดผ้าให้มันสะอาดครับนี่น้ำหยุดแล้วนะครับและตอนนี้มันก็กำลังซักผ้านะครับซึ่งตัวนี้มันสะอาดกว่าที่เราซักเองอีกดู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  ดูน้ำสกปรกออกมาแล้วครับ ทำความสะอาดได้จริงนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปถอดล้างนะครับและที่สำคัญเลยก็คือตอนนี้เนี่ยขั้นตอนตรงนี้นะครับมันจะหมุนหมุนทำความสะอาดวนไปเรื่อยๆนะครับดูฉีดล้างใหม่ทำความสะอาดใหม่วนประมาณ 2-3 รอบนะครับแล้วพอหลังจากเสร็จเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีลมเป่าให้ตัวลูกกลิ้งแห้งครับ ก็เมื่อกี้เครื่องมันทำความสะอาดทั้งหมด3รอบด้วยกันนะครับแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เอาในห้องน้ำตัวนี้ไปทำความสะอาดไปทิ้งได้แล้วนะครับเพราะว่ามันเริ่มเยอะแล้วนะครับแต่อันนี้ผมก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนแต่ตอนนี้ครับผมลองเอามืออังๆที่ตัวเครื่องตรงนี้นะครับหรือว่าเอาหูไปฟังเนี่ยมันมีเสียงนะครับตอนนี้มันมีพัดลมกำลังเป่าเพื่อให้ตัวนี้แห้งอยู่นะครับผมเนี่ยก็จะได้ยินเสียงอ่อนๆเบาๆผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป่าตรงไหน หาจุดไม่เจอนะแต่ว่ามันมีแรงลมเป่าอยู่ตอนนี้มันก็มีลมเป่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าดีเพราะว่าถ้าตัวลูกกลิ้งตัวนี้ถ้าเราไม่เอามาทำความสะอาดออกมาตากให้แห้งมันจะมีกลิ่นเหม็นอับมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีลมทำการเป่าให้มันแห้งนั่นเองนะครับก็เวลารอบหน้าเอามาใช้งานเนี่ยมันก็จะไม่เหม็นอับนั่นเองครับ ก็ตอนนี้ผมถอดออกมาจากแท่นถูพื้นดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆมันยังสามารถทำได้อีกหลากหลายอย่างซึ่งตอนนี้ผมจะมีถอดตัวเครื่องดูดฝุ่นกับตัวท่อตัวนี้ออกมานะครับมันมีฟังก์ชันลับครับสำหรับใครที่แบบว่าต้องการเอาไปดูเช่นซอกตู้เย็นซอกเตียงซอกโต๊ะซอกอะไรเล็กๆใช่ไหมไอ้แท่นตัวนี้ครับมันมีทีเด็ดให้ทำการกดปลดล็อกออกมาครับแล้วก็ตัวตูดตรงนี้นะครับมันจะมีจุกยางปิดเอาไว้ที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหมครับให้ทำการเปิดจุกยางออกมาครับ แล้วก็สไลด์ในส่วนของท่อตัวนี้ขึ้นมาครับพอสไลด์ท่อส่วนนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถเอามาเชื่อมต่ออย่างนี้ได้ครับต่อเข้าไปเลย ฟึบพอคุณต่อเรียบร้อยเสร็จ คุณเปิดเครื่องดูดฝุ่น มันจะสามารถดูดฝุ่นในส่วนของโซนตรงนี้ได้ครับ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือเอาไปดูดพวกซอกโซฟาซอกเล็กๆ ซอกตู้ขอบอะไรต่างๆ ที่แบบเราอยากจะดูดแต่ว่าหัวแปรงใหญ่ๆเนี่ยมันไม่สามารถเข้าได้ คุณก็สามารถใช้ในส่วนของตัวนี้เนี่ยเข้าไปดูดซอกได้นะครับ พอใช้ตัวนี้เสร็จคุณก็แค่ถอดออกถอดเก็บก็จะกลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นจิ๋วนะครับ หรือคุณจะถอดเอามาดูดโซฟาครับ พอมาเสียบในส่วนของตรงนี้ปุ๊บนะครับ คุณก็สามารถเอามาดูดพวกไรฝุ่นเนี่ยฟืดอะไรต่างๆเนี่ยดูดได้แบบสบายๆเลยโดยแค่ใช้หัวตัวนี้นะครับ ซึ่งหัวตัวนี้คุณก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดอะไรต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเวลาไปดูดไรฝุ่นอะไรต่างๆ มันก็ดูดได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ นี่ก็ใส่กลับเข้าไปนะครับ หรือจะดูดในส่วนของหัวแปรงอย่างที่ผมบอกนี่ครับ เสียบเข้าไปเป็นหัวแปรงเล็ก ๆ แล้วนะครับนี่หรือจะดูดตัวนี้ครับ ครับ ก็ทำความสะอาดได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลองดูดฝุ่นกันดูนะครับ ว่ามันจะทำความสะอาดได้ดีขนาดไหนกับมอเตอร์กำลัง 400 วัตต์ตัวนี้ แล้วก็อีกหัวหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหัวที่เอาไว้สำหรับการทำความสะอาดพรมนะครับ แต่ว่าบ้านผมเนี่ยพรมยาวๆไม่ค่อยมีก็จะมีแค่พรมเช็ดเท้าหน้าบ้านก็จะเป็นแบบขนสั้นนะครับ ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนตัวหัวแปรงที่มันเป็นสีขาวเนี่ยให้เป็นตัวสีเทา สามารถดูดทำความสะอาดพรมซักพรมได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันครับ ตอนนี้ผมทำความสะอาดพรมแล้วนะครับ ฝั่งเนี้ยผมจะทำความสะอาด แต่ส่วนที่เลยเส้นมาเนี่ยผมจะไม่ทำความสะอาด ตาเปล่าเนี่ยผมมองเห็นเลยว่าฝั่งเนี้ยมันยังแข็งและเป็นสีเทาอยู่ ฝั่งนี้มันกลับมาฟูนุ่มเหมือนใหม่แล้วนะครับ ซึ่งไอ้ทำความสะอาดพรมเนี่ยผมก็ว่ามันดูเบสิกปกติไป เดี๋ยวเราจะมาลองเอาซอสนะครับราดเข้าไปครับ แล้วลองดูว่ามันจะสามารถดูดบนพรมทำความสะอาดบนพรมได้ไหมนะครับ นี่เอาให้มันลงเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเจ้าเครื่องตัวนี้มันทำความสะอาดได้ไหม ก็เรียกได้ว่าคราบซอสออกหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ต้องถูประมาณสัก 4-5 รอบซอสก็จะออกไปหมดนะครับ ก็อันนี้แอบตกใจเหมือนกันนะ เพราะปกติเนี่ยถ้าสมมติมีซอสมีอะไรต่างๆหกเลอะพรมเนี่ยผมบอกเลยนั่นคือความซวยของผมเลยคือ คุณต้องถกคุณต้องเอาไปแช่น้ำล้างทำความสะอาดยุ่งยากวุ่นวายมาก แต่พอมีไอตัว jimmy ตัวนี้เนี่ยคือสามารถดูดอะไรต่างๆเนี่ยได้จบทีเดียวทำความสะอาดซักพรมทีเดียวเลยด้วยหัวตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำสกปรกมันก็ดูดขึ้นมาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมลองฉีดน้ำกดน้ำให้มันซักพรมไปเลยก็ทำความสะอาดได้ครับอันนี้สุดยอดจริง อ่ะก็หลังจากทดสอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับก็น่าจะเห็นกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดฝุ่นการถูพื้น การดูดไรฝุ่นอะไรต่าง ๆ เนี่ยก็ทำได้จบเลยนะครับ เครื่องนี้เครื่องเดียวแต่ก็ต้องบอกกันนิดนึงนะว่าราคาของตัว Jimmy HW10 ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 17,999 บาทด้วยกันรับประกันศูนย์ไทย 2 ปีเต็มนะครับก็ซื้อตัวเดียวคือจบทำได้ 3 หน้าที่แล้วก็ทำได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วย ที่สำคัญเลยคือตัวแบตเตอรี่เนี่ยถ้าสมมติคุณแบบอยากจะทำความสะอาดบ้านเยอะ ๆ ทีเดียว ซื้อแบตเตอรี่มาเพิ่มได้นะครับผมก็เป็นแบตสำรองอะไรต่างๆ ก้อนหนึ่งใช้ได้ 30 นาทีแบบ Turbo Mode แต่ถ้าสมมติใช้ในรูปแบบทั่วไปเนี่ยได้ประมาณ 80 นาที แต่เอาจริงๆ ไม่ถึงหรอกได้อยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งกำลังดีนะครับเรื่องของฝุ่นอันเนี้ยวันนี้ผมคงไม่ได้ให้ดูไรฝุ่นอะไรต่างๆ ที่ดูดออกมาเยอะเนื่องจากว่าผมดูดค่อนข้างบ่อย ฝุ่นมันจะออกจะน้อยนะฮะแต่ถามว่าออกไหมนี่ โอ้โห และถ้าใครดูจนจบจนถึงท้ายรีวิวนะครับ ผมแอบบอกเลยครับ ผมมีของแจกครับ ทาง jimmy นะครับเขาส่งตัวเครื่อง JV12 นะครับเป็นเครื่องดูดไรฝุ่นเนี่ยมาแจกให้ฟรีๆ 1 ตัวนะครับ ง่ายๆเลยเพียงแค่คอมเมนต์ว่าชอบอะไรสำหรับในส่วนของตัว Jimmy H10 ตัวนี้นะครับ แค่คอมเมนต์มาแล้วก็แชร์แบบสาธารณะด้วยนะครับ ผมขออนุญาตร่วมสนุกในช่องทาง Facebook นะครับ ใครที่ดู YouTube อยู่นะครับ จริงๆ ผมปล่อยคลิปทั้ง 2 ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube ไปร่วมเล่นกิจกรรมใน Channel Facebook Extreme IT นะครับ แค่กดแชร์โพสต์นี้ออกไปแบบสาธารณะ คอมเมนต์ว่าชอบอะไรในตัว H10 ตัวนี้นะครับ และเดี๋ยวผมจะประกาศผลรางวัล ให้ระยะเวลาในการเล่นกิจกรรมนี้อยู่ที่ 2 อาทิตย์ด้วยกัน ซึ่งตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันคือนวัตกรรมที่สุดยอดมากๆนะครับสำหรับเจ้า H10 ตัวนี้ทำความสะอาดถูดูดฝุ่นแปลงร่าง โอ้โห ไม่ว่าจะอะไรทำได้หมดครับ ก็ลากันไปก่อนครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน รอบหน้ามีอะไรมารีวิวอีก เดี๋ยวเจอกันไปละครับ